ค่ะ รถเก๋งมือสองราคาเบาๆนะคะ 49,900 บาทค่ะ เก๋งคันนี้นะคะเป็น Honda City TypeZ รถยนต์ปี 2000 ค่ะ ทุกท่านเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เครื่องดีแห้งๆ ไม่หยดไม่เยิ้ม ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ สีสันดูดีนะคะ เกียร์เข้าได้ปกติแบบไม่ต้องรอรอบ ช่วงล่างเลี้ยวสุดไม่มีดังค่ะ สภาพภายในนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟปกติ CD วิทยุใช้งานได้ กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ เอกสารครบพร้อมโอน 49,900 บาทเท่านั้น จับจองเป็นเจ้าของไปใช้งานกันได้สบายค่ะ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะคะ ตามสภาพตามราคาค่ะ ไปดูตัวจริง ไปทดลองขับกันได้แถวสำโรงสมุทรปราการนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถ ติดต่อเจรจาคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ และแนะนำให้เข้าไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ